ไม่ได้
เอาท่านที่ก็ได้ครับ เอาใกล้ๆบ่ ใกล้ๆเอาใกล้ๆ
ไม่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 ต้องแย่งกันนะครับเนาะเข้าไปทีละท่านสองท่านเวลารูปออกมามันจะได้ออกมาสวยด้วยนะครับเนาะไม่ต้องแย่งกันนะครับ ครับเข้าทีละท่านก็ได้นะครับเพราะหลวงตาท่านมีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ญาติธรรมทุกท่านนะครับไม่ต้องไม่ไม่ต้องรีบนะครับ คือญาติธรรมท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับกับหลวงตาท่านนะครับเนาะในเรื่องของการทอดพระป่านะครับ เพื่อ สร้างโรงพยาบาลแล้วก็ซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับมีใบภาวนานะครับเนาะให้นะครับเนาะ ญาติธรรมท่านไหนที่จะร่วมทำบุญก็มาเขียนใบภาวนาแล้วก็ส่วนปัจจัยก็ใส่ในขันนะครับปัจจัยเงินแล้วก็ นำใบภาวนาเข้าไปถวายหลวงตาท่านนะครับเนาะ ครับ คือถ่ายรูปนี่ เข้าไปทีละท่านได้เลยเนาะเพราะว่าดูตอนนี้ญาติธรรมก็ยังไม่เยอะนะครับ
อ่าใช่ก็จะเขียน
แล้วไปเขียนคุณ หมดแล้ว ไม่ใช่ เดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายก่อน หรือยังไง
น่ะเห็นบ่ ไม่ไม่ไหน ประปาไหมครับ อ๋อประปาแหไปร่วมน้ำกันด้วยครับเด้อร่วมกันกับเจ้าภาพนั่นแหละครับแล้วก็เขียนเป็นใบภาวนาเอาแต่ใบภาวนามามามาถวายหลวงตา ครับใบภาวนาอยู่ในโต๊ะกันแหละครับผมครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับเด้อ
มันจะไม่จับ อันรบกวนถ่ายรูปให้นะจ๊ะ อันพอดีสิเข้าไปเบิดครอบครัว
อ่าจ้ะจ้ะ
อัน กล้องนี้น้ำเด้อจ้ะ เอ้าสองกล้องสองกล่องสองกล่อง
สองกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่าย ไปไปเข้าไปหาหลวงตาไปลูกไป จ้ะ โทษนะคะฝากถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ อ่าเดี๋ยวคนนี้ เอาช่วยแม่หน่อย คนละกล้อง
เออได้เลยครับ เดี๋ยวให้ให้ท่านพีถ่ายเลยเด้ออ่าใครจะถ่ายรูป อ่า
ของพี่นาเครื่องไหน อากาศหลวงตาดีไหมคะสามทีนะคะ
รูปเดียว
เดี๋ยวเราค่อยส่งให้กันก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นอย่างนั้นหลายกล่องซื่อๆ เดี๋ยวให้อันนี้ลง เดี๋ยวช่วยส่งมาให้ หนึ่งสองนมมือนะคะพนมมือน้ำเลยค่ะ หนึ่งสอง
พิมพ์ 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 มาถ่ายงามๆให้ แม่ป้านะพิมพ์ พิมพ์ น้องพิมพ์มาถ่ายสิ เอามาถ่ายเพิ่นเนี่ยเอางามๆกล้องพี่
เอาไง
เออสวยๆสวย
ครับเดี๋ยวไปเย็นหาอยู่ปู่
ๆชิดๆกันหน่อยค่ะ ค่ะ เอาพิมพ์ถ่ายนี่เธอ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ได้บ่ แล้วแล้วลุง อืมงาม มาแม่ยายมาถ่ายมายายเอาเร็วๆนั่งสิถ่ายให้ มายายเข้ามา บ้านฮะ อาลีมาถ่ายรูปไปถ่ายไป มาแม่มาถ่ายน้ำหลวงตาซ้ำเพิ่นบ้าง เอานั่งสิถ่ายให้ อ่ามาแม่อาบุญ เออเอาทายบัดนี้นังสิทาย อาลีมาไปอาลีเข้าไปนั่งนำเด้อ ฮะ ทายเป็นหมู่ เอาอ่า อย่ามาอีก หนึ่งสองสามพนมมือเด้อ หนึ่งสองสาม สาม
ครับวันนี้หลวงตาท่านก็มาถึงแล้วนะครับเนาะขอนแก่นนะครับ ครับ ญาติธรรมก็ทยอยมาญาติธรรมก็เริ่มทยอยมาแล้วครับเนาะตอนนี้ก็เพิ่งจะห้าโมงเศษเศษนะครับเนาะก็ทางช่างไฟทาง
ท่านหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโตนะครับ
ครับ
จะทำการ แสดงพระธรรมเทศนาแล้วก็ทำวัดเย็นนะครับ
ครับอันนี้ก็โรงทานนะครับเนาะ
แล้วก็ระหว่างนี้ถ้าหากว่าใครอยากที่จะทำบุญนะครับ
ก็รวมบุญก็ก็อนุโมทนาสาธุกับทาง
ก็สามารถที่จะมาทำได้ที่ ศูนย์อำนวยการตรงนี้นะครับ ตรงนี้หรือว่าจุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุ เบกินหลายๆเด้อผมไลฟ์สดอยู่เบ <laughs> อาหารแซ่บคุณบรรเย็นบอกว่าอาหารแซ่บ เมืองขอนแก่น แซ่บๆมาเด้อทานข้าวนำกันครับผมครับสวัสดีครับทุกท่าน